จงหาค่าของนะครับ summation k ตั้งแต่ 1 ถึง 999 ของ square root ของ 1 บวกกับเศษ 1 ส่วน k ยกกำลัง 2 บวกกับเศษ 1 ส่วน k บวก 1 ทั้งหมดกำลัง 2 นะครับ อันดับแรกเราจะจัดรูปค่าที่อยู่ใน square root ก้อนนี้ก่อนนะครับ ก้อนนี้เราสามารถจัดเป็นกำลัง 2 สมบูรณ์ได้นะครับ โดยที่ 1 บวกด้วย 1 หารด้วย k ยกกำลัง 2บวกด้วย 1 หารด้วย k บวก 1 ทั้งหมดกำลัง 2 นะครับ ตรงนี้อันดับแรกเราจะหาคลอนอก่อนนะครับคลอนอก็คือเกิดจากตัวหารทั้ง2ก้อนมาคูณกัน เพราะนั้นพจน์แรกไม่มีตัวหารอยู่นะครับ ก็รับไปเต็มๆนะครับ ก็จะกลายเป็น k ยกกำลัง 2 คูณกับ k บวก 1 ทั้งหมดกำลัง 2 ก้อนที่ 2 มี k ยกกำลัง 2 เป็นตัวหารก็จะเหลือ k บวก 1 ทั้งหมดยกกำลัง 2ส่วนก้อนสุดท้ายนะครับมี k บวก 1 ทั้งหมดยกกำลัง 2 เป็นตัวหารก็จะเหลือ k ยกกำลัง 2 นะครับ แล้วคุณก็จับตัวหารมาคูณกันนะครับ จริงๆแล้วหลักการก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราต้องการหาผลรวมของตัวเลขคราวละมากๆ มันจะมีเทคนิคในการคำนวณอยู่ 2 อย่างนะครับ 1 ก็คือการจับคู่ 2 ก็คือ telescope นะครับทีนี้รูปแบบนี้มันไม่เข้าข่ายอะไรเลยนะครับ ดังนั้นเราถึงต้องจัดรูปก่อนนะครับ ทีนี้จัดรูปแล้วเป็นอย่างไร สังเกตว่าก้อนแรกนะครับ k ยกกำลังสองกับ k บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ เราสามารถเอากำลังสองไว้ข้างนอกได้นะครับ ก็จะกลายเป็น k คูณกับ k บวก1ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนก้อนนี้กระจายผลกำลังสองมาเลยนะครับ ก็จะกลายเป็น k ยกกำลังสองบวก 2k บวก1แล้วก็ก้อนหลังไม่มีอะไรนะครับ ก็คือเป็น k ยกกำลังสอง ตัวหารก็คือยังเป็น k กับ k บวก1นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับ จากนี้เราจะจับเอาตรงนี้รวมกันนะครับ เรามี k ยกกำลังสองอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็มี k ยกกำลังสองอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ จับรวมกันก็กลายเป็น2เท่าของ k ยกกำลังสอง ถูกไหมครับ ถ้างงคูณเข้าไปก็ได้นะครับ มันก็คือเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็น k ยกกำลังสองบวก k ทั้งหมดยกกำลังสองอันนี้ไม่มีอะไรตื่นเต้นนะ แค่เอา k คูณเข้าไปในวงเล็บธรรมดา ส่วนอันนี้นะครับ ถ้าเราจับเข้าคู่กันแล้วดึง2ออก ก็จะเหลือ k ยกกำลังสองบวกกับ k 1 ตัวนี้เราเอาไว้หลังสุดนะครับ ตัวหารนะครับ มันก็คือ k กับ k บวก1ทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วจะพบว่าตัวเศษนะครับ มันก็มาจากกำลังสองสมบูรณ์นั่นเอง หน้ายกกำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ ตัวเศษเราสามารถเขียนได้รูปของ k ยกกำลังสองบวก k แล้วก็บวก1ทั้งหมดกำลังสองครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ตัวหารก็เป็นกำลังสองด้วย เห็นไหมครับตัวเศษนะครับมันก็คือมาจากหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองส่วนตัวหารเป็นกำลังสองสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการถอด square root คุณก็เอา square root ใส่เข้าไปครับ เราจะได้ว่า square root ของ1บวกกับเศษ1ส่วน k ยกกำลังสองบวกกับเศษ1ส่วน k บวก1ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ถอด square root มานะครับกำลังสองก็จะหาย ถูกไหมครับ ข้างบนก็จะเหลือ k กำลังสองบวกกับ k บวก1ส่วนตัวหารก็คือเหลือ k คูณกับ k บวก1ครับ จากนี้ก็แยกหารแล้วก็เรียบร้อยครับ จะได้เท่าไหร่เอ่ย ตรงนี้จะเหลือเป็น k ยกกำลังสองบวก k บวก1หารด้วยนะครับ k คูณกับ k บวก1นะครับอันนี้เราแยกหารได้นะครับ คุณก็เอา k คูณ k บวก1ไปแยกหารนะครับสองนี้ค่ามันเท่ากันนะครับเพราะถ้าเกิดเรากระจาย k เข้าไปจะกลายเป็น k ยกกำลังสองบวก k เพราะนั้นถ้าค่ามันเท่ากันผลหารก็จะเหลือ1ครับ ได้นะครับเพราะนั้นก้อนแรกผลหารจะเหลือ1ส่วนก้อนหลังนะครับจะได้เป็นเศษ1ส่วน k คูณกับ k บวก1ซึ่งเราสามารถใช้การแตกเศษส่วนย่อยได้นะครับจะเท่ากับเศษ1ส่วน k ลบด้วยเศษ1ส่วน k บวก1ครับ นะครับตัวหารเป็นผลคูณนะครับเราจะแตกเศษส่วนย่อยการแตกเศษส่วนย่อยให้เอา1หารค่าน้อยลบด้วย1หารค่ามากสังเกตว่า2ก้อนนี้ค่าเท่ากันนะครับถ้าไม่แน่ใจคุณลองหาคอนอคูณไขว้ตรวจสอบดูก็ได้นะครับ เอา k บวก1ลบด้วย k จะเหลือเศษเป็น1ตัวหารจับคูณกันก็คือ k คูณ k บวก1นะครับแสดงว่าเราสามารถเขียนค่าที่โจทย์ต้องการหาได้ในรูปนี้นะครับเพราะนั้นเวลาหาผลบวกก็ไม่มีอะไรมากแล้วแทนค่าธรรมดาครับ เขาต้องการผลรวมทั้งหมด999ตัวนะครับ summation k ตั้งแต่1ถึง999นะครับโจทย์ดั้งเดิมเป็น square root ของ1บวกด้วยเศษ1ส่วน k ยกกำลัง2บวกด้วยเศษ1ส่วน k บวก1ทั้งหมดกำลัง2จากการจัดรูปเราพบว่าก้อนนี้จะสามารถเขียนได้ในรูปนี้ครับ1บวกเศษ1ส่วน k ลบด้วยเศษ1ส่วน k บวก1นะครับที่เหลือก็คือลองแทนค่าครับ เวลาแทนค่าเราจะเริ่มจาก k เป็น1ก่อนนะครับแทน k เป็น1ก็ได้1บวกเศษ1ส่วน1ลบกับเศษ1ส่วน2ต่อไปก็คือแทนค่าของ k ด้วย2ก็กลายเป็น1บวกกับเศษ1ส่วน2ลบด้วยเศษ1ส่วน3แล้วก็แทนค่า k เป็น3ก็เป็น1บวกกับเศษ1ส่วน3ลบด้วยเศษ1ส่วน4ครับแล้วก็ไปเรื่อยๆถึงก้อนสุดท้าย แทน k ด้วย999ก็ต้องเป็น1บวกกับเศษ1ส่วน999ลบด้วยเศษ1ส่วน 1,000 นะครับ ทีนี้เวลาจับรวมเราก็แยกเป็น2ส่วนนะครับ เราจะเอาเลข1มาบวกกันก่อนส่วนที่เหลือนะครับส่วนที่เป็นเศษส่วนก็จับรวมกัน ดูดีๆนะครับสังเกตว่าจะมีเลข1บวกกันทั้งหมด999ตัวเพราะว่าเรามีทั้งหมด999วงเล็บ อันนี้นะครับเป็นเลข1ทั้งหมด999ตัว ส่วนที่เหลือนะครับก็คือจะได้เป็นเศษ1ส่วน1ก็คือ1 1ลบ1ส่วน2นะครับแล้วก็บวกเศษ1ส่วน2ลบเศษ1ส่วน3บวกเศษ1ส่วน3ลบด้วยเศษ1ส่วน4นะครับ ตรงนี้จะดำเนินการไปเรื่อยจนกระทั่งถึงเศษ1ส่วน999ลบด้วยเศษ1ส่วน 1,000 ครับ อันนี้เป็น telescope นะครับเพราะว่าเราสามารถหักล้างพจน์ที่อยู่ติดกันได้ วงเล็บหลังนะครับสุดท้ายจะเหลือ1ลบด้วยเศษ1ส่วน 1,000 ครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็เลยเหลือก้อนหน้านะครับ1 999 ตัวครับได้999ครับ ก้อนหลังก็คือ1ลบด้วยเศษ1ส่วน 1,000 มันก็คือเศษ999ส่วนด้วย 1,000 หรือจะตอบในรูปทศนิยมก็ได้ ถ้าตอบเป็นทศนิยมคือ 999.999 ครับ เลขสวยนะครับ 999.999 ครับ